ห้าคำทักที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบเอาซะเลย คุณคะ ถ้าคุณจะไปเจอเพื่อน เจอคนรัก หรือว่าเจอญาติผู้ใหญ่ สิ่งแรกที่คุณควรจะพูดคืออะไรคะ สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองพูดถูก ตัวเองพูดไปแล้วเพื่อนจะชอบ ลองมาฟังห้าคำนี้นะคะ ว่าคุณเผลอพูดไปนานหรือยัง คำแรกก็คือ ไปทำอะไรมา ทำไมโทรมขึ้นจัง แบบนี้คนที่ฟังรับได้ไหมคะ ข้อสอง ไปทำอะไรมา ทำไมดูแก่จัง <sighs> คำว่าแก่ไม่อยากจะได้ยินจากปากของเพื่อนเลยนะคะ ข้อสาม ดำขึ้นหรือเปล่าเนี่ย แต่ก่อนไม่เคยเห็นดำขนาดนี้เลย <sighs> เป็นคุณพยายามโปะแป้งหนาแล้ว ไปเจอคำนี้ก็เซ็งเหมือนกันเลยนะคะ ข้อสี่ ทำไมรู้สึกว่าฝ้ากระขึ้นมาเต็มหน้าเลย เธอไปทำอะไรมา <sighs> ฉันอุตส่าห์จะแต่งหน้ากลบเพื่อที่จะไม่ให้ใครเห็นแล้วนะ เธอยังจะมาทักแบบนี้อีกเหรอ ข้อห้า เธอทำไมอ้วนขึ้นแบบนี้ ไปกินอะไรมา ไปกินหมูพะโล้มาอย่างเดียวหรือไง <sighs> พูดแบบนี้ถึงฉันจะอ้วน แต่ฉันก็อ้วนแบบมีความสุขนะ คุณไม่จำเป็นต้องไปทักทายเพื่อนแบบนั้นนะคะ เราจะทักทายเพื่อนอย่างไร ให้เพื่อนจดจำในสิ่งที่เราพูด จำในสิ่งที่ดีๆจากปากของเรา เมื่อเราพูดแบบนั้น สิ่งนั้นมันจะย้อนกลับคืนมาหาเราวันหลังก็ได้นะคะ เพื่อนอาจจะมาทักเรากลับคืนมา แล้วเราอาจจะหน้าหงายไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้คนที่รักหรือเพื่อนฝูงของเรารู้สึกว่าอยากจะคุยกับเรา อยากจะเล่นกับเรา อยากจะคบกับเราไปนานๆ จงอย่าพูดห้าคำนี้ออกจากปากเด็ดขาดนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสาระดีๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์ อยากรู้เรื่องอะไร ถ้าใครกดแชร์แบ่งปันออกไป แล้วขึ้นผู้แชร์ขึ้นหัวเพชร สอนแจกนมผึ้งให้ฟัง ให้ไปกินฟรีๆกันเลยนะคะ เป็นประโยชน์กดติดตามกดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้ง Shop ค่ะ